ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะครับทุกคนที่คุณเห็นมืดๆนี้เราไม่ได้ไปถ่ายกันกลางคืนนะครับแต่นี่คือย่ำรุ่ง ใช้คำว่าย่ำรุ่ง เพราะว่าเรากำลังจะไปสถานที่ที่หนึ่งที่ต้องบอกเลยว่า คุณจะต้องไม่เชื่อว่าที่ตรังเขาก็มีเหมือนกันบอกเลยว่าแจ่มว้าวแต่ว่าเราต้องเดินกันไป1 ชั่วโมงเป็นอะไรเดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างบนเลยครับผม มันอาจจะขึ้นยากนิดหน่อยนะทุกคน แต่ผมเชื่อว่าปลายทางของเราเนี่ยมันจะสุดยอด ว้าวว้าวว้าว ยังครับทุกคน ยัง อยู่ สบายเรามี ผู้นำทางด้วย ได้ยังไหวอยู่สบาย ที่ผมบอกว่าผมหลงรักทะเลเมืองตรังเนี่ยผมขอถอนคำพูดเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหลงรักทุกอย่างที่เป็นเมืองตรังเลยนะครับนี่คือวังผาเมฆนะครับใครจะคิดฮะว่าที่ตรังเนี่ยเขามีจุดชมวิวแบบทะเลหมอกแบบนี้ด้วยนะครับไม่น่าเชื่อครับว่าวิวตรงหน้าเนี่ยทำให้ผมตื่นเต็มตาได้ขนาดนี้จากที่แบบอดหลับอดนอนแล้วก็เดินขึ้นเขามาอีก1 ชั่วโมงนะครับใครบอกว่ามาเมืองตรังเนี่ยต้องมาทะเลอย่างเดียวนี่ครับผมพาทุกคนมาดูทะเลหมอกบนภูเขาไปเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ดูวิวกันแบบเต็มตาแต่บอกเลยว่าที่นี่นะฮะยังไม่ใช่ที่สุดท้ายนะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมไปสถานที่เที่ยว unseen แห่งใหม่ของเมืองตรังนะครับซึ่งเกิดจากการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่นะครับผมทำให้สถานที่นี้ดูสวยงามแล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวที่ผมต้องไม่พลาดนะครับผมฉะนั้นภารกิจของผมวันนี้คือเราจะไปหาสถานที่แห่งนี้ให้ได้นะครับสถานที่นี้คือเขาจมป่าครับ งงว่าทำไมชื่อเขาจมป่าใช่ไหม ผมก็งง คุณก็งงเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันไป เขาจมป่าเป็นภูเขาลับๆที่ถูกซ่อนตัวอยู่ในป่าโกงกางขนาดใหญ่สถานที่นี้เพิ่งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว unseen แห่งใหม่ของคนตรังเขาบอกว่าถ้าขึ้นไปบนยอดเขาจมป่าแล้วนะครับเราจะได้เห็นวิวป่าโกงกางแบบพาโนรามาเลยครับไม่ง่ายเลยนะครับ กับการพิชิตยอดเขาจมป่าที่เราตามหากันและเป็นภารกิจของเราในวันนี้นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านน้ำราบนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ผมมาถูกทางแล้วเพียงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเราจะต้องไปขึ้นที่ไหนแค่นั้นเอง ผมเจอคนให้ถามนะฮะเดี๋ยวเราลองไปถามเขาดูว่าเขารู้ไหม สวัสดีครับพี่ ผมจะไปเขาจมป่าไปไงพี่
ทางนี้เลยครับผม
เดี๋ยวพี่จะพาผมไปเหรอ
ครับผม
โอ้ดีเลยไป มันต้องไปยังไงพี่การเดินทาง
เดี๋ยวเรา ต้องนั่งเรือไปครับผม
อ๋อนั่งเรือเหรอพี่
ครับผมต้องนั่งเรือไปอย่างเดียว
อ้าวมัน ไม่ได้เดินขึ้นเขาไปเลยเหรอ
มันต้องนั่งเรือไปก่อนครับผมประมาณ
อ๋อ
15 นาที
15 นาทีแล้วถึงจะไปขึ้นเขา
ครับผม
อันนี้คือเป็นป่าโกงกางหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับผมป่าโกงกางพื้นที่ที่นี่ทั้งหมด 3,200 ไร่ครับผม
3,200 ไร่นี่คือของกรมป่าไม้เหรอพี่
ครับผม แล้วก็หมดสัมปทานปี
อ๋อ
42 แล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันฟื้นฟูกลับมาใหม่ช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลเพราะว่าเมื่อก่อน หน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูแลในพื้นที่
ครับ
เครื่องมือประมงผิดกฎหมายอะไรมากมายในลำคลอง
แสดงว่าเหมือนพอสัมปทานหมดไปชาวบ้านเข้ามาช่วยกัน อนุรักษ์บูรณะขึ้นมาใหม่จนตอนนี้กลายเป็นที่เที่ยวอันซีนที่ใหม่เลย
ครับผม
และที่นี่มีปูม้าด้วย
ครับผมปูม้าเนี่ยพอชาวบ้านหากันเยอะๆมันก็จะร่อยหรอลงเรื่อยๆทีนี้เราก็เลยตั้งเป็นพื้นที่ในลำคลองเนี่ยเป็นเขตพื้นที่อนุรักษ์ห้ามใช้เครื่องมือประมงปูม้าเลย
ครับ ปูม้าเป็นปูแบบปูลูกทุ่งอ่ะเคยได้ยินไหมปูม้าปูม้ารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยพี่ปูม้าปูม้า ชอบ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  เขาบอกว่าความอัศจรรย์ของเขาจมป่าเนี่ยที่บอกว่าต้องขับเรือไปใกล้ๆแล้วถึงจะเห็นเท่านั้นคืออะไรพี่
เขาจมป่าคือจมป่าหมายถึงเราขึ้นเรือหัวท่าหรือบริเวณที่จอดรถเนี่ยเรามองไปที่เขาเรามองไม่เห็นมันจมอยู่ในป่าแต่พอเราขึ้นไปแล้วเราก็จะเห็นวิว360องศา
ขึ้นไปบนเขาแล้วเราถึงจะเห็นวิว 360องศาแต่ถ้าเรามองจากตรงนี้ไม่เห็น
ครับผม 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 ครับผม
อันนี้ถึงเขาจมป่าแล้วใช่ไหมพี่อันนี้ใช่ไหม
ครับผมอันนี้เป็นทางขึ้นครับผม
อ๋อนี่ทางขึ้น
ครับผม
การเดินทางปฐมบทอันใหม่นะครับพิชิตเขาจมป่าของผมวันนี้นะครับแค่ทางขึ้นก็ดูก็รู้แล้วเป็นยังไงเนี่ยไม่พื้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  ในที่สุดเราก็ถึงแล้วครับภารกิจของเราวันนี้พิชิตเขาจมป่า นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม สำหรับใครที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศความสวยงามแบบธรรมชาติ 360 องศาเหมือนที่มากับผมนะครับผม ตอนนี้นะครับ AIS 5G Play VR ครับ ใจดีครับ เปิดประสบการณ์ให้คุณเนี่ยสามารถเข้ามาสัมผัสกันได้แล้ว เพียงแค่คุณโหลดฟรีดูฟรีได้ที่แอปพลิเคชัน AIS 5G Play VR ครับ ไม่แค่นั้นนะครับผม AIS 5G Play VR เนี่ยยังเป็นแพลตฟอร์มที่มี Exclusive Immersive Content มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นกีฬา extreme นะครับ หรือจะเป็นการท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ หรือเป็นสารคดี หรือจะเป็นการแข่งขันประกวดร้องเพลงต่างๆนะครับผม หรือจะเป็นคอนเทนต์อื่นๆ อีกมากมายหลายสิ่งมากเลยนะครับ ตอนนี้คุณก็สามารถสัมผัสกันได้แล้วครับ และพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้า AIS นะครับ สามารถโหลดฟรีดูฟรีได้ที่แอปพลิเคชัน AIS 5G Play VR ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงเดือนมีนาคม 2565 ครับผม บอกเลยครับว่าพอเรามาถึงแล้วเนี่ย เราจะเห็นวิว 360 องศาจริงๆนะครับ มีเสียงแบบถ่ายรูปได้ด้วย เสียงกล้อง เสียงกล้อง ทั้งหมดนี้ เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในพื้นที่ใช่ไหมพี่
ครับผมก็เลยได้มาเป็น unseen ของแบบนี้ครับผม
สุดยอดจริงพี่อุ๊ดอันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวที่
ครับ
unseen ที่ใหม่ของเมืองตรังไม่คิดมาก่อนเลยว่ามาเที่ยวตรังเนี่ยจะเจอบรรยากาศแบบนี้ครับถ้าถามผมตอนนี้นะว่าไปตรังไปเที่ยวไหนดีบอกไม่ถูกเลยว่าจะให้ไปไหนดีเพราะว่ามันดีไปหมดเลยครับทะเลก็ดีในเมืองก็ดีอาหารการกินก็ดีไม่เคยคิดว่าที่ตรังจะมีแบบนี้สถานที่เที่ยวเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะคุณบ่าววีต้องลำบากแล้วนี่แค่ chapter 3เองเดี๋ยวรู้ chapter ที่4ครับว่าเราไปไหนกัน